รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ คุณพ่อได้บอกไว้ในตอนที่แล้วว่าวันที่ 10 บนเรือ Spirit of Enderby ทางเรือได้จัดกิจกรรมให้ผู้โดยสารทำทั้งในช่วงเช้าและช่วงบ่าย ช่วงเช้าคือนั่งเรือยางเข้าไปในโอปูกาลากูน เพื่อไปดูอดีตฐานทัพของสหภาพโซเวียต ซึ่งถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี และช่วงบ่ายนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
คือก่อนที่จะพูดถึงกิจกรรมในช่วงบ่ายของวันที่ 10นะ พ่อจะขอ กลับไปเท้าความถึงกิจกรรมในช่วงเช้า ซึ่งพ่อติดใจมากๆเลย เพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่นั่งเรือยางตามหาและถ่ายภาพวาฬเทา
เป้ก็ชอบค่ะ เป็นการผจญภัยที่สนุกแล้วก็ปลอดภัย เป็นครั้งแรกของเป้เหมือนกันค่ะ
เรือ Spirit of Enderby เนี่ย แล่นเส้นทางนี้มา 8 ปีแล้ว ซึ่งเขาก็เข้ามาที่โอบูกาลากูนเนี่ยทุกครั้ง ซึ่งเขาก็ค้นพบแล้วว่าทางเข้าของลากูนเนี่ยเป็นแหล่งอาหารของวาฬเทา ซึ่งจะต้องได้พบแน่ๆ และเราก็ได้พบจริงๆ
นอกจากวาฬเทาแล้วยังมีของแถมก็คือวาฬเบลูก้า ซึ่งมีสีขาวทั้งตัว เป้ก็ไม่เคยพบที่ไหนเหมือนกันค่ะ
สำหรับกิจกรรมในช่วงบ่ายเนี่ย พ่อได้ยินว่าเจ้าหน้าที่ของหน่วยอนุรักษ์นกของรัสเซีย หรือ Birds รัสเซียเนี่ยจะพาพวกเราไปที่มอลเลนลากูนเพื่อตามหานกชายเลนปากช้อน
เป้นึกว่าถิ่นของนกชายเลนปากช้อนเนี่ยอยู่เหนือขึ้นไปอีก แถวนี้ก็มีด้วยเหรอคะ
ก็เห็นพวกไกด์บอกพ่อว่าที่นี่เป็นแหล่งใหม่ มีคนบอกว่าได้พบนกชายเลนปากช้อนแถวนี้ เจ้าหน้าที่ของ Bird รัสเซียจึงอยากจะไปสำรวจดู เดี๋ยวเราไปฟัง briefing ดูว่ากิจกรรมช่วงบ่ายนี้จะมีอะไรบ้าง หลังอาหารกลางวันมีการ briefing โดยรอดนี่หัวหน้าคณะสำรวจเกี่ยวกับกิจกรรมในช่วงบ่าย ซึ่งจะเป็นการไปสำรวจมอลเลนลากูน เพื่อตามหานกชายเลนปากช้อน ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในรัฐชูคอตกา ขณะนี้เรือ Spirit of Enderby ได้พ้นเขตของรัฐคัมชัตกา และเข้ามาในรัฐชูคอตกาแล้ว ได้มีรายงานว่ามีการพบนกชายเลนปากช้อน ซึ่งอยู่ในสภาวะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง ในบริเวณลากูนแห่งนี้ จึงต้องการผู้โดยสาร 22 คน แบ่งเป็น 3 กลุ่ม ใช้เรือยาง 3 ลำในกิจกรรมนี้ โดยผู้โดยสารที่เหลือจะพักผ่อนอยู่บนเรือใหญ่ ผมขอให้คุณบุรณะกับคุณมนตรี เป็นตัวแทนของคณะคนไทยไปร่วมในกิจกรรมนี้ด้วย
Side is not clear from Zodiac. So group 1 will get into one Zodiac, group 2 will get into a second.
What we will do is take some bins and crates if you want to change your footwear, because we can't go. So I'll be driving one, Costa Martin another, me in number three. Cleaner wasn't back on board by 7 o'clock. And that's everybody that they take in and out of the bait shop. Now I see a limited amount of walking on that. Anyone come in with those?
คณะตามหานกชายเลนปากช้อน ลงเรือยาง3ลำ ไปในเวลา 15 นาฬิกา กำหนดว่าจะกลับมาเรือใหญ่ก่อน 19 นาฬิกาแต่ปรากฏว่าเนื่องจากน้ำทะเลลงมากในลากูนจนเรือยางออกมาไม่ได้ต้องรอให้น้ำขึ้น จึงออกจากลากูนมาถึงเรือใหญ่เมื่อเวลา 21 นาฬิกามีภาพของกิจกรรมที่มอลเลนลากูนโดยคุณมนตรีมาให้ชมด้วยครับมอลเลนลากูนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่กว้างใหญ่มาก มีภูเขาเป็นบางแห่ง มีทุ่งหญ้าซึ่งมีดอกไม้หลายชนิดออกดอกรับฤดูร้อน สลับกับหนองน้ำและมีลำธารน้ำจืดหลายสาย ไหลลงจากเขามาที่ลากูน มีการแบ่งพื้นที่สำรวจให้กับผู้โดยสารทั้ง3กลุ่มคุณบูรณะกับคุณมนตรีอยู่ในกลุ่มที่นำโดยคริสชาวอังกฤษผู้เชี่ยวชาญด้านนก การตามหานกชายเลนปากช้อนของกลุ่มนี้ใช้เวลา 3 ชั่วโมง ปรากฏว่าไม่พบนกชายเลนปากช้อน แต่พบนกชนิดอื่นๆ ทั้งนกทุ่ง นกทะเล ห่านทะเล และนกเป็ดน้ำ นี่คือนก Red Neck Phalarope มีชื่อไทยว่านกลอยทะเลคอแดง สามารถว่ายน้ำและลอยตัวอยู่บนผิวน้ำได้เหมือนเป็ด เป็นนกลุยน้ำขนาดเล็ก มีขนาด 18-19 เซนติเมตร ทำรังวางไข่ในบริเวณขั้วโลกเหนือของทวีปอเมริกาเหนือ เมื่อวางไข่แล้ว ตัวผู้จะเป็นผู้กกไข่และเลี้ยงลูกๆ ซึ่งสามารถบินได้หลังออกจากไข่ได้เพียง 20 วัน ส่วนตัวเมียเมื่อวางไข่เสร็จ ก็จะทิ้งคู่และลูกๆอพยพหนีหนาวลงใต้ เป็นนกอพยพผ่านประเทศไทยและพบไม่บ่อยนัก นกชนิดนี้คือ Little Bunting มีชื่อไทยว่านกจาบปีกอ่อนเล็ก มีขนาด 12-14 เซนติเมตร ทำรังวางไข่ทางตอนเหนือของประเทศรัสเซีย อพยพหนีหนาวมายังเอเชียกลางและประเทศไทยด้วย แต่พบไม่บ่อยนัก ได้พบครั้งหนึ่งแล้วในทริปนี้ที่อ่าวนาตาเลีย นี่คือนกเป็ดน้ำ Greater Scaup มีชื่อไทยว่าเป็ดดำหลังขาว เป็นเป็ดขนาดกลาง มีขนาด 39-56 เซนติเมตร ทำรังวางไข่อยู่ในทุ่งทุนดรา ในบริเวณขั้วโลกเหนือของทวีปอเมริกาเหนือและรัสเซีย อพยพหนีหนาวลงใต้มายังเอเชีย เคยพบในไทยแต่ไม่บ่อยนัก นี่คือห่าน Greater White Fronted Goose เป็นห่านขนาดกลาง มีขนาด 64-81 เซนติเมตร ทำรังวางไข่อยู่ในทุ่งทุนดราในไซบีเรีย และทางตอนเหนือของรัสเซีย ไม่พบในไทย